สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงเที่ยงครับ เที่ยงนี้ครับ มาเบิ่งงัวแม่ลูก ลูกตัวแรกหนาๆ อ้วนๆ ครับพี่น้องครับ โคมนี่เปิดถึกๆ เด้อครับเด้อ 25,500 เท่านั้นครับ แม่สูง 128 ครับ งัวลูกแรกสดๆ ครับพี่น้องครับ หูดีเด้อครับ หูดีเชื่องดี ทั้งแม่ทั้งลูก ลูกนี่เด็ดแฮงครับพี่น้องครับ สะโพกใหญ่ๆ เลยลูก นี่ ลูกวัยเดือนกว่าครับ นี่ เบิ่งครับลูกครับ เกิดจากพ่อพันธุ์ผสมโตครับ เบิ่งครับขนาดผสมโต หลังแตกผ้าหญ้า นี่ ตะหนอกขวัญจับดีขนาด 25,500 ครับ 25,500 งัวเป็นตาเลี้ยง เป็นตาเลี้ยงครับ เบิ่งตะลูกครับ เด็ดอีหลีครับลูกครับ แดงจึ่งขึ่งเลย แดงจึ่งขึ่ง แม่งัวลูกแรก เบิ่งแม่ตี้ครับ หูหูครับแม่ครับ แม่บ่ดื้อบ่ซนครับ เล็บดี คอขาดีครับ นมสี่เต้าอยู่เด้อ นมสี่เต้า เบิ่งเล็บครับ เล็บงามเลยครับ เล็บงาม สีสันบ่ต้องห่วงครับ แดงๆ เลยครับ 25,500 เท่านั้น ไผหางัวราคานี้ครับ ราคาน่าเลี้ยงจับต้องได้ครับ เบิ่งครับ สดเป็นสด ลูกแรก หายากอยู่เด้อครับ ทุกมื้อนี้งัวสีแดง สดๆ แนวนี้ครับ เห็นคลิปนี้ก็ฟ้าวซื้อไปจับจองเป็นเจ้าของไว้ครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ อย่าลังเลใจครับ นี่ครับ อ้วนดีขนาด จะน้อยก็ขึ้นแล้วแม่ครับ ลูกสิเข้า 2 เดือนแล้ว กินเฟืองกินห้ำดีครับแม่ครับ พุ่น ห้ำเกลี้ยงมินลินเลย พุ่นแม่สดดี ขวัญจับดี นี่ เบิ่งครับหน้าตา นี่ จมูก เบิ่งจมูก นี่ เชือกกินข้างหนึ่ง น้อยหนึ่ง ข้างนี้บ่เท่าใด เข้าเคียงโพด เดี๋ยวย่านเข้าจักหน่อยครับ น่าเลี้ยงนะครับ ลูกเด็ดแฮงครับ ลูกแดงแดงครับ ทั้งแดงทั้งหนา ลูกก็ได้พุ่นนะ เบิ่งครับ อันตันเลย อันตันเลย ส่งฟรี200 โลเด้อคุณพ่อคุณแม่ เห็นคลิปนี้ฟ้าวโทรมา งัวสีแดงๆจบๆเลย สีแดงๆจบๆ 25,500 นี่ พิกัดบ้านนาหว้าครับ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ โอ้ มาฮู้ให้อีหล่ะ ฮู้แฮงเนาะ โอ้ย ต่างคอเบิ่ง เบิ่งครับ ต่างคอย่นเป็นย่นครับพุ้นนะ เป็นลันเป็นลันเลยต่างคอ หนาดีขนาด นี่หน้าตาลูกเพิ่นครับ เบิ่งใกล้ๆครับ พูน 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 อ้วนบ่ครับ อ้วนเด้ ลูกเพิ่น แม่น้ำนมดีครับ แม่น้ำนมดี แดงๆสดๆ ส่งฟรี200 โล สนใจโทรมาได้ครับ แม่สูง 128 ครับ บ่พอ 130 เด้อ แต่ว่าลำโตดี เพศสีดำ เพศสีดำ นมสีเต้า พวงหางดำ เนื้อหนังดี สีดี เชื่องดี ลูกตัวแรก เอาจัดไปครับ เช้านี้มีมาฝากคุณพ่อคุณแม่หนึ่งโคมครับ ที่เด็ดเลย ลูกจบๆ ไผหางัวเลี้ยง ฮู้ๆ สดๆ กะโทรมาเด้อครับเด้อ โทรหาบ่าวตึงได้ครับ เดี๋ยวจัดส่งให้ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ คงสิมีมาฝากหนึ่งชุด หนึ่งโคมครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ พี่น้องครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีครับผม